ปรากฏว่ามีรถบรรทุกถ่านหินของผัวเมียคู่หนึ่งครับขับจากสระบุรีจะไปส่งที่อยุธยาแต่ปรากฏว่ารถคันหน้าเบรกครับเขาก็เลยเบรกกระทันหันก่อนที่จะพุ่งตกลงไปในคลองชลประทานกู้ภัยต้องไปช่วยเหลือสองผัวเมียคู่นี้ครับ โอ้โหตกลงไปในคลองเต็มๆเลยนะครับรถบรรทุกไปชนท้ายรถบรรทุกอีกคันหนึ่งก่อนที่จะเสียหลักพุ่งตกลงไปในคลองชลประทานริมถนนสายบ่อโพงนครหลวงเขตพื้นที่อยุธยาครับหลังเกิดเหตุกู้ภัยต้องเร่งนำเอาอุปกรณ์ตัดถ่างเข้าช่วยเหลือสองผัวเมียที่ติดอยู่ในซากรถคันเกิดเหตุใช้เวลาเกือบชั่วโมงครับคุณผู้ชมก่อนจะสามารถนำร่างของทั้งคู่ออกมาได้ พอไปสอบถามนายปัญจพลภูทองคนขับรถคันเกิดเหตุยังพอมีสตินะครับบอกว่าเขากับเมียเนี่ยขับรถบรรทุกถ่านหินมาจากสระบุรีเพื่อจะนำไปส่งในพื้นที่อำเภอนครหลวงแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถบรรทุกคันหน้าเบรกกระทันหันครับเขาพยายามที่จะกดเบรกของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วแต่ด้วยความที่รถบรรทุกของหนักมากเขาก็คาดการณ์บอกว่าไม่น่าจะเบรกทันก็พยายามจะหักพวงมาลัยหลบครับแต่ไม่พ้นไปชนท้ายรถบรรทุกคันหน้าก่อนจะพุ่งตกลงไปในคลองอย่างที่เห็นเนี่ยฮะ
ครับ
ก็ยังเคราะห์ดีเนาะไม่เสียชีวิตทั้งคู่อ่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อ้าว
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้